วันนี้หน้าไม้ s9 นะตัวนี้ มีกล้องเล็งคูณสี่สิบเท่า แต่มันขึ้นสายยากหน่อยเดี๋ยวยิงให้ดูสองนัดพอเป้าอยู่นู่นยี่สิบเมตร อ่ะหน้าไม้ล่าสัตว์มันตัวนี้ วิธีขึ้นสายต้องเหยียบมันมันหนัก ลักษณะลูกจะเป็นอย่างนี้ลูกใหญ่ยาวด้วยแปดมิล ปลด safe ตรงนี้ ขวดโค้กยี่สิบมิลยี่สิบเมตร อ่าหนึ่งที หนักเลย มันโดนนะแต่มันโดนสะบัดสะบัด เมื่อกี้ ไม่ปักเข้าขวด อ๋อเฉียวขวดไปหน่อย อืมเนี่ยปักขวดเลยอ่ะไปดูกัน เป็นไง เออเข้าพอดี